The drum, rolling out like a rolling stone. Sing song when I'm walking home, jump up to the top and
สวัสดีค่ะนักเรียน เรื่องถัดไปที่เราจะเรียนก็จะเป็นเรื่องของหลักธรรมของศาสนา ซึ่งเป็นหลักธรรมของศาสนาพุทธนะ ครูไม่ได้เขียนหัวข้อไว้ให้ เราจะเรียนหลักธรรมของศาสนาพุทธก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาเรียนของศาสนาอื่นๆ ในวิดีโอถัดไปที่น้องจะได้เรียนในสัปดาห์หน้า มาดูหลักธรรมของศาสนาพุทธนะคะ จะเรียนแค่ หลักธรรมที่สำคัญพอนะ เรียนแค่บางส่วนพอ ไม่ได้เรียนทั้งหมดที่อยู่ในหนังสือเรียน มาดูหลักธรรมแรก เราเรียกว่า โอวาท3หรือว่าโอวาทพระปาติโมกข์ที่พระพุทธเจ้าได้ให้ไว้นะคะ ในวันมาฆบูชา เพื่อออกข้อสอบนะ มาฆบูชา มาฆบูชาเป็นวันสำคัญทางศาสนา ก็คือเป็นวันที่พระสงฆ์ที่พระพุทธเจ้าบวชให้ทั้งหมด 1,250 รูป มาประชุมรวมกัน แล้วก็พระพุทธเจ้าเนี่ยได้เทศน์อันนี้แหละ โอวาทพระปาติโมกข์หรือว่าโอวาท3ขึ้นในวันที่ 15 ค่ำ เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนเรื่องวันสำคัญกันทีหลังนะ เอานี้ก่อน 15 ค่ำเดือน 3 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เป็นการนับเวลาแบบจันทรคติ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เป็นวัน มาฆบูชา พระพุทธเจ้าได้ เทศนาธรรมเรื่องโอวาท3หรือโอวาทพระปาติโมกข์ในวันนั้นนะคะ เป็นหลักธรรมสำคัญนะในการดำเนินชีวิต เดี๋ยวลบก่อน น้องจดไปเลยนะคะ ถ้าจดไม่ทันน้องก็กดหยุดแล้วก็จดไปก่อน แล้วค่อยกด เล่นวิดีโอใหม่โอวาทพระปาติโมกข์จะมีอยู่3ส่วนที่สำคัญ 1 การไม่ทำความชั่วทั้งปวง 2 เรามีไม่ทำความชั่วแล้วใช่ไหมอันแรกก็เป็นทำความดี ให้ถึงพร้อม 3 มีทำชั่วแล้ว มีทำดีแล้ว ทำใจ ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ฉะนั้นเนี่ยโอวาทพระปาติโมกข์มีแค่3ส่วนที่สำคัญเลยคือ 1 ไม่ทำชั่ว คือ 1 ไม่ทำชั่ว 2 ไม่ทำชั่วแล้วทำอะไรก็ทำดีไง แล้วทีนี้ 3 ก็คือเรื่องของการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ไม่ใช่เอาหัวใจไปอาบน้ำนะคะ ทำจิตใจให้บริสุทธิ์นี่ก็หมายถึงว่าการคิดดี ทำดี มองโลกในแง่ดี รู้จัก มอบความปรารถนาดีให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ไม่ใช่เอาหัวใจหนูไปอาบน้ำนะลูกนะ มีทำชั่ว ไม่ทำชั่ว ทำดี ทำใจให้บริสุทธิ์ 3 ส่วนของโอวาทพระปาติโมกข์ ทีนี้การไม่ทำชั่วทั้งปวงคืออะไร ก็คือศีล5 ที่น้องท่องกันมาตั้งแต่ป.3 ครูเคยท่องนะรู้สึกว่าก็คือศีลห้า ส่วนทำความดีให้ถึงพร้อมเราเรียกว่าเบญจธรรม เบญจธรรมลายมือไม่ค่อยสวยหน่อยนะจ๊ะ เบญจธรรมศีลห้ากับเบญจธรรมจะสวนทางกันเดี๋ยวไปดูว่ามันเป็นยังไงนะ อ่ะมาดูเบญจศีลก็คือศีลห้าเป็นอีกชื่อหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึง ก็คือศีลห้า ถามว่าทำไมชื่อศีลห้ามันมีห้าข้ออย่าคิดเยอะ เบญจะแปลว่าห้า นี่ออกไหมก็มีห้าข้อเนี่ย1 2 3 4 5หรือว่าเลขชื่อหนึ่งว่าศีลห้าก็ได้ส่วนใหญ่เราจะคุ้นว่าศีลห้าใช่ไหมที่จริงแล้วศีลห้าชื่อเต็มๆมันคือเบญจศีลทีนี้อีกตัวหนึ่งที่จะสวนทางกับเบญจศีลก็คือเบญจธรรม ต่างกันแค่ตัวข้างหลังเองมีคำว่าเบญจะเหมือนกันเบญจะแปลว่าห้าแสดงว่าก็มีห้าข้อเหมือนกัน1 2 3 4 5ทีนี้ถ้าสังเกตดีๆนะ เบญจศีลสิ่งข้อห้ามต่างๆในเบญจศีลน่ะมันจะตรงข้ามกับข้อปฏิบัติต่างๆในเบญจธรรม งงไหม <laughs> เดี๋ยวอธิบายให้ฟังเป็นการวิธีการจำแบบเข้าใจอะนะคะไม่ใช่การจำแบบท่องศีลห้าหรือเบญจศีลข้อแรกก็คือห้ามฆ่าสัตว์น้องท่องได้ใช่ไหมไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดเท็จไม่ดื่มสุรา5ข้อ ที่เราเรียนตอนป.3 เคยท่องด้วย มาดูข้อ1ของเบญจศีลคือห้ามฆ่าสัตว์ ข้อ2ห้ามลักทรัพย์ห้ามประพฤติผิดในกามเช่นเหมือนกับว่ามีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็ไปมีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า มีสามีพระคู่รักมีเป็นแต่งงานมีสามีแล้วมีภรรยาแล้วแต่อาจจะมี ไปมีภรรยาที่2ที่3ที่4อะไรอย่างเงี้ยค่ะประพฤติผิดในกามหรือ ไป คบหากับคนที่เขามีคนรักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าประพฤติผิดในกาม ส่วน4พูดเท็จพูดเท็จนี้จะรวมถึงพูดเท็จก็คือพูดโกหกพูดคำหยาบพูดไม่สุภาพพูดส่อเสียดพูดด่าทอคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ในข้อ4หมดเลยเขาเรียกสั้นๆว่าห้ามพูดเท็จแต่จริงๆแล้วก็คือรวมเรื่องของการพูดจาทุกอย่างเลยการ พูดคำหยาบการพูดโกหกการด่าทอผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ย จะอยู่ในข้อ4ทั้งหมดส่วนข้อ5ห้ามดื่มสุรา ห้ามดื่มสุราจะรวมสารเสพติดไปด้วย เพราะว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีใช่ไหมอะไรก็ตามที่เป็นสารเสพติดอ่ะ อยู่ในข้อ 5 หมดเลย สุราเสพก็ติด ดื่มก็ติดใช่ไหม บุหรี่ก็ติด ยาเสพติด ยาบ้า ยาม้า ยาไอ ยาทุกอย่างที่มันเป็นสารเสพติดจะอยู่ในข้อ 5 ไม่ใช่ว่าห้ามดื่มสุราแต่สูบบุหรี่ได้ ไม่ใช่ ในข้อ 5 ห้ามดื่มสุราก็จริง แต่ที่จริงก็คือเหมารวมสารเสพติดทุกอย่างเลย จะอยู่ในข้อ 5 ห้ามทำ ทีนี้มาดูเบญจธรรม มีข้อ 1 คือความเมตตา ประกอบอาชีพสุจริต อาชีพที่ไม่ไปโกงเขามาค่ะลูก เป็นคุณครู เป็นคุณหมอ เป็นตำรวจ เป็นพยาบาล เป็นพ่อค้าแม่ค้า เป็นเจ้าสวนอะไรอย่างเงี้ย อาชีพที่เราได้เงินมาด้วย น้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ไม่ได้ไปขโมยหรือไปโกงเขามา หรือไปเป็นเงินที่ได้มาจากการทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เช่น เล่นการพนันแล้วได้เงินมาอย่างเงี้ย ไม่ใช่อาชีพที่สุจริต แต่ถ้าเกิดน้องเป็นชาวสวนตัดปาล์มได้เงินหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเองด้วยการขายปาล์มอะไรอย่างเงี้ย ได้เงินมาเป็นอาชีพสุจริต อาชีพอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอาชีพที่เป็นสูงๆหรือต้องรับราชการ อาชีพอะไรก็ได้ที่มันได้เงินมาด้วยความสุจริต อยู่ในข้อ 2 หมดเลย สำรวมในกาม ก็คือการประพฤติดี นะคะ พูดความจริงก็คือไม่พูดโกหกอะพูดความจริง ไม่พูดโกหก พูดจาดี พูดจาไพเราะ จะอยู่ในพูดความจริงหมดเลย ข้อ 5 เป็นผู้ไม่ประมาท ไม่ประมาทในการใช้ชีวิต เช่น เห็นบุหรี่ อุ้ยคนนู้นผู้ใหญ่เขาสูบอ่ะ สูบได้ไหม น้องจะต้องมีความไม่ประมาทในชีวิต ก็คือน้องต้องคิดก่อนว่าสิ่งที่ตัวเองจะทำอ่ะ ดีไหม ส่งผลกระทบกับตัวเองหรือเปล่า เขาเรียกว่าความไม่ประมาท ทีนี้ที่ครูบอกว่า เบญจศีลกับเบญจธรรมมันจะสวนทางกัน มาดูนะ เบญจศีลหรือศีลห้านะคะ เบญจศีลบอกว่าห้ามฆ่าสัตว์ เบญจธรรมบอกว่าให้มีความเมตตา นึกออกไหม มีความเมตตาต่อสัตว์ ต่อสรรพสิ่งในโลกใบนี้ ก็คือจะตรงข้ามกับเบญจศีลห้ามฆ่าสัตว์ พอมาเบญจธรรมมันก็บอกว่ามันคือความเมตตา ถัดมาห้ามลักทรัพย์ก็จะตรงกับประกอบอาชีพสุจริต นึกออกไหม น้องไม่ลักขโมยของผู้อื่น น้องก็ต้องทำงานที่สุจริต ถัดมาไม่ประพฤติผิดในกาม ก็ต้องมีความสำรวมในกาม มันก็จะตรงกัน ไม่พูดเท็จ ก็พูดความจริง เห็นไหม ไม่พูดเท็จไง ก็พูดความจริงไงคะ ไม่ดื่มสุรา ไม่เสพสารเสพติด ก็คือเป็นผู้ที่ไม่ประมาทในชีวิต มันจะ คู่กันทั้ง5ข้อเลย เห็นไหม ให้จำแบบนี้นะ ถ้าเบญจศีลบอกห้ามฆ่าสัตว์ เบญจธรรมคือความเมตตา การไม่ฆ่าสัตว์คือความเมตตาไง ไม่ลักทรัพย์ก็ต้องประกอบอาชีพที่สุจริต ไม่ประพฤติผิดในกาม ก็ต้องมีความสำรวมในกาม ไม่พูดเท็จ ก็ต้องพูดความจริง ไม่ดื่มสุรา ไม่ดื่มสารเสพติดทั้งหลายแหล่ ก็เป็นผู้ไม่ประมาท สองอันนี้จะอยู่คู่กันเสมอ เบญจศีลกับเบญจธรรม แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะ รู้จักแค่เบญจศีลหรือว่าศีลห้าเท่านั้น เราจะไม่ค่อยคุ้นหูกับคำว่าเบญจธรรมเท่าไหร่ แต่ที่จริงแล้วถ้ามีเบญจศีลแล้วจะต้องมีเบญจธรรม เบญจศีลก็คือการไม่ทำชั่วทั้งปวง เบญจธรรมก็คือการทำความดีให้ถึงพร้อม มาดูหลักธรรมอัน ถัดไป เขาเรียกว่าไตรสิกขา ไตรแปลว่าสาม ไตรเนี่ย ไตรแปลว่าสาม ไตรนี้ก็ได้ ไตรนี้ก็สามเหมือนกัน แสดงว่ามีกี่ข้อ ก็มี3ข้อ 1 2 3 เห็นไหม หลักธรรมอ่ะ มันจะบอกตัวเลขอยู่ในในอยู่แล้วว่ามันมีกี่ข้อ เหมือนเมื่อกี้เบญจะแปลว่า5ก็มี5ข้อ อันนี้ไตรก็แปลว่า3ก็มี3ข้อ ศีล ไตรสิกขานะคะ จะมีศีลสมาธิปัญญา ศีลจะจำแค่ว่าศีลสมาธิปัญญานะ ตัวเล็กๆที่เห็นข้างหลังอ่ะคือคำอธิบาย ศีลจะเกี่ยวกับพฤติกรรม การใช้ชีวิตของน้องนั่นแหละ พฤติกรรมเรื่องของกายวาจา การพูด การแสดงออกทางพฤติกรรมทางกายของตัวเองนะคะ เช่นความมีระเบียบวินัย การช่วยเหลือผู้อื่น การพูดจาที่สุภาพอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นเรื่องของศีล เป็นเรื่องของพฤติกรรม นะ เดี๋ยวสิ ส่วนสมาธิจะเป็นเรื่องของใจ สมาธิก็นึกถึงการนั่งสมาธิ คือการทำใจให้สงบนิ่งไม่ฟุ้งซ่าน มีสติอยู่ตลอดเวลา เขาเรียกว่าสมาธิ ที่ครูชอบให้น้องนั่งสมาธิก่อนเรียนอะไรอย่างเงี้ย เป็นเรื่องของการพัฒนาด้านของใจ อันแรกเป็นพฤติกรรม อันแรกเป็นใจ อันสุดท้าย สมอง รู้จักไหม เป็นสีดีกว่า สมอง มีพฤติกรรมแล้วมีใจแล้วมีสมอง ปัญญาคือความรู้ ความรู้ ไม่ใช่หมายถึงว่าน้องต้องไปเรียนหนังสือนะ มีความรู้แล้วเอาความรู้นั้นมาใช้ในการดำเนินชีวิต มีความรู้ มีเหตุมีผลในการทำอะไรต่างๆในชีวิตของตัวเอง เช่น มีความรู้เรื่องการออม ทำไมเราต้องออมเงินน่ะ มีความรู้เรื่องเงินน้องก็จะใช้เงินเป็น มีความรู้เรื่องการออมน้องก็เลยจะรู้จักเก็บออม เงินเอาไว้ในใช้ในไว้ใช้ในยามจำเป็น อันนั้นคือมีความรู้ สมมติมีความรู้เรื่องเงินใช่ไหม มีความรู้เรื่องเงินแล้วเอาความรู้เรื่องเงินมาใช้ก็คือการออม พอออมไว้ทำอะไรอ่ะในอนาคต ไว้ใช้ยามจำเป็นอย่างเงี้ย มีเขาเรียกว่าปัญญา รู้จักวางแผนในการใช้ชีวิตเอาความรู้ที่เรามีความรู้ที่เราเรียนมาใช้ในชีวิตประจำวันไม่ใช่คิดจะทำอะไรก็ทำโดยไม่มีเหตุมีผล นึกออกไหมคะเนี่ยมีศีลสมาธิปัญญานะพฤติกรรมใจแล้วก็สมอง จำอย่างนั้นง่ายๆ แล้วก็ เขาเรียกว่าไตรสิกขาไตรแปลว่าสามอย่าลืม